Cuming ado baye, itulah bilo kito suluh cuming, kito tahu kato kito ni sapo. Kito mari lano, อัตลักษณ์ kito tu pasal mano, วัฒนธรรมของเราเป็นแบบไหน ภาษาของเราคือภาษาอะไร และที่สำคัญศาสนาเรานั่นคือศาสนาอะไร ไม่ว่ามากมายที่เกิดขึ้น และเป็นปัญหาของพื้นที่ของเรา และปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนหรือเปรียบเทียบเหมือนกับว่า กระจกไร้เงา มันเป็นยุคที่ประหลาด ผมขออนุญาตที่จะอ่านปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทย พ่อแม่ใส่ใจอาหารการกินและเครื่องนุ่งห่มของลูกมากกว่าการปลูกฝังจริยธรรมและมารยาทที่ดีงาม วัยรุ่นหนุ่มสาวเดินช้อปปิ้งกันสนุกสนานได้หลายชั่วโมง แต่จะเกิดอาการเหนื่อยหน่าย เมื่อละหมาดได้แค่รอกะอัตเดียว หนุ่มสาวฟังเพลงด้วยจิตใจที่เบิกบาน แต่เมื่อได้ฟังกุรอานจะเกิดอาการอึดอัดแน่นหน้าอก ฉะนั้นพึงรู้เถิดว่าที่เป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่ฮาลาลไม่สามารถปะปนกับสิ่งที่ฮารอมได้เลย ท่านทั้งหลายครับ การทุจริตกลายเป็นกาแฟแก้วหนึ่งที่ขาดไม่ได้ การปะปนกันระหว่างชายหญิงบ่งบอกถึงความไม่ล้าหลัง การนุ่มน้อยห่มน้อยคือความก้าวหน้าทันยุคสมัย การโชว์สิ่งสงวนคือการแสดงออกซึ่งเสรีภาพ กัญชาที่อยู่ในข้อบังคับของกฎหมายกลายเป็นกัญชาเสรี กระท่อมที่ถูกล็อกด้วยกฎหมายกลายเป็นกระท่อมเสรี สุราที่มีข้อจำกัดกลายเป็นสุราก้าวหน้า บ่อนคาสิโนซึ่งยังไม่มีกฎหมาย ก็พยายามที่จะเข็นกฎหมายบ่อนคาสิโนให้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย และอีกหลายๆ เรื่องซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เราในฐานะพรรคประชาชาติ เรายืนยันกับพี่น้องทุกคนก็คือเราต้องการสร้างกระจกที่มีเงา Gapo cuming ado baye? Cuming ado baye, itulah bilo kito suluh cuming, kito tahu kato kito ni sapo. Kito mari lano, อัตลักษณ์ kito tu pasal mano, วัฒนธรรมของเราเป็นแบบไหน ภาษาของเราคือภาษาอะไร และที่สำคัญศาสนาเรา นั่นคือศาสนา อะไร ไม่ว่าจะเป็น ศาสนาอิสลามหรือศาสนาพุทธ ทุกคน ถ้ายืนหยัดในหลักการของศาสนา ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เป็นข้อประหลาดที่ผมได้นำเสนอนั้น มันเป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน